อ๋อค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่น้ำตกอะไร
จ๊อกกระดิ่งค่ะ
How much?
เท่าไหร่ครับ
ผู้ใหญ่กี่ท่านครับผม
ผู้ใหญ่3ครับเด็ก1
ครับเข้าได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องจ่ายตังค์
พี่รู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร
วันสงกรานต์ไงครับ
วันครอบครัวค่ะ
อ๋อรู้ด้วย
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับเข้าได้
ได้รับของรางวัลไหมคะ
เข้าฟรีครับ
อ๋อ
รางวัลเข้าฟรีครับ
เด็กเล่นน้ำ
ไม่ได้
ปลาหรือว่าอะไรอ่ะ
เราอยู่ที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่ง
คนไหม
จ๊อกกระดิ่งใช่ไหม
น้ำเย็นมาก แต่ว่าไม่มีปลานะ
แม่ต้องเอาที่มันน้ำตกให้มันลงมา
ดูดิ ดูดิน้ำมันใสมากเลยนะคะ
เราก็ไล่สี ต้องไปอยู่อะไร
เล่นน้ำไหม
นี่มีอันนี้ด้วย อะไรนะน่ะต้นไม้อ่ะวัน
อันนี้ ไป เดี๋ยวเราไป ถ่ายตรงหามุมถ่ายตรงหินมั่ง
มีความถ่ายตรงนี้
นี่ นั่งตรงหิน
ใช่ไหม
เจ็บอยู่เด้อ
ถ่ายเห็นตรงนี้ก็จะเห็นบน
เหมือนสองยายแก่ๆพากันเดินเที่ยว นี่หนูนั่งนี่ นี่นั่ง
นี่มามีปลาด้วยเนี่ย
ไหนไหน
เห็นปะ
อุ้ยป้ามาทุกคนตรงเราเต็มเลย
ปลาตอดขาวะเนี่ย
เนี่ย โอ้ยน้ำมันใสเวอร์วังดูดิปลาเต็มเลย อุ้ยดูดีอ่ะหนุ่ย
ปลาเต็มเลย
มันตกจากซอกหินลงมานะคะ
น้ำตกจอกกระดิ่ง
จบแล้วน้ำตกจอกกระดิ่ง
ก็น้ำตกจ๊อกกระดิ่นค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปทา
สังขละบุรีค่ะ
ไปคืนนี้นะคะ เราพักที่สะพานสังขละบุรีนะคะ นอนบนสะพานเลย เพราะว่าจองที่พักไม่ได้เต็ม
ใช่ค่ะ
ไปหาที่พักหลัก
นอนบนสะพาน
ไปเดี๋ยวเจอกันนะคะ บนสะพาน
เจอกันบนสะพานค่ะ
เราเดินบันไดมาทั้งหมด 84 ขั้นเนาะ
84ขั้น
84 ขั้นนะคะ มาห้องของเรา วิลล่า2 พักได้ 4 คนนะคะ มีแอร์หรือเปล่า ไปลุ้นกัน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาหมูจุ่มพม่ากินนะคะ ที่ถนนคนเดินสังขละบุรี โอ้โหแค่กี่ขั้นเนี่ยปวดขาแล้วเนี่ย นี่ที่พักของเรานะคะ
เป็นอะไรนะ
เราพักวันนี้ที่สามประสบรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ท
ด้ามีเงินเปล่า
ถึงแล้วนะคะ
ตลาดอย่างนี้ต้องกดเงินสด
ต้องกด
ถนนคนเดินสังขละบุรีค่ะ นี่เราจะไปตามล่าอะไรคะ
ตามล่าอะไรอะวันเนี้ย วันนี้มีอะไรน่ากินนะ
หมูจุ่ม
อะไรนะชาบู
หมูจุ่ม หมูจุ่มพม่า
จุ่มไม้ละบาท ใช่ปะ
ไม้ละ1 บาท เดี๋ยวไปดูกัน
ชาบูหมูจุ่ม
ชาบู
เนี่ยอันนี้เหรอ
นี่ไง
จ้ำไก่ เขาบอกนั่งได้เลย จุ่มเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวเดินมานะคะ ไปเยียะ ถั่วเหลืองบดผสมเครื่องเทศ อันนั้นคือโอ้โหแตงโมลูกใหญ่มาก โอ้โห ไม่พอโอ้โห โอ้ยแตงโมใหญ่แท้ นี่ของกินเยอะมาก
เมี่ยงคำ
ฮะ ของกินเยอะมาก
อันนี้น่าจะน่า
เออ เฮ้ยหนูต้องเรื่องเอาลอตเตอรี่กันแล้วแหละเราอะ
ลูก นะฮะ
ผมมาต้องหยอดทุกอัน
ที่ นะ โดยตรงโพ่
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็ได้เราต้องมาตรงนี้
เออ
ปูนซีเมนต์ยังไม่มี
ของกินเยอะมาก
เราค่อยเดินซื้อตอนกลับไหม
ลุงกำนันก็เล่าให้ฟังว่าการทำปูนซีเมนต์สมัยก่อนนะครับเขาก็เอานี่ครับเอา
เออเดี๋ยวเราเดินซื้อตอนกลับก็ได้
หินปูนที่ ตลาดตัวอำเภอสังขละบุรีที่ท่านเห็นนี่ไม่ใช่นะครับที่นี่ตอนนี้เป็นป่าเป็นบนเขา อยู่กันแบบ เขาเรียกอะไร
ใช่ใช่อันไหนมัน
อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆที่เธอก็ เป็นที่ทำกินนะครับดีด้วยนะ ห่างจากตัวอำเภอประมาณสัก
อันนี้คืออะไรอะคะเนี่ย
20 กว่ากิโลเมตรนะครับห่างจากตัวอำเภอนี่ไปถึงเจดีย์สามองค์ทำไปไปมามายังไงก็ส่งน้ำพระด้วยครับส่งน้ำพระเพื่อเป็นสิริมงคลของเรา
ถั่วป่น อ๋อมันเป็นเครื่องยำ
วันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์นะครับมหาสงกรานต์
ของชาวมอญนะคะ ใช่คะ
วันนี้นะครับ วันนี้
ฮัลโหลคะ
ตอนนี้ยังอยู่นะ
พี่ พี่
ก็ขอแนะ
ร้อน ยำขนมจีนมอญนะคะ อร่อย
อันไหนอ่ะ อันนี้
ลองชิมยำหมูก่อน ดูหน้าตาก่อน เห็นไหม ยำหมูรวมพม่านะคะ เขาก็จะใส่ อะไรอะแตงกวาแล้วก็หมูอะ แล้วก็กะหล่ำ แล้วก็น้ำซอสของเขานะคะ
ควายตรงนู้น
ก็เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆ
ไม่เปรี้ยวหวานหวาน เดี๋ยวขอน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกถ้วยหนึ่ง
ขยายขยาย
เบื้องของ
ชาวมอญพม่า
ชาวเขาเรียกจิ้มจุ่มอะไร
จุ่มไม้ละบาทจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มไม้ละบาท
มาละบาท
กินตามจำนวนไม้ก็ นับตามเงิน
นี่เป็นไส้นะคะ
มาละบาท
ไม้ละบาท
ไส้
ทำละบาท
มีน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มเขาแซ่บ
ชาบูพม่า
เขาเรียกหมูจุ่ม
ชาบู1 บาทพม่า เอ้ยชาบูไม้ละบาท ก็จากไอ้นี่เดียวกันแต่แค่นี้รวม นี่น้องมาเติมแล้วเนี่ย นะ หนีเลย วิ่งไปปากซอยแล้ว
ไปนู่นเลยอะ
ไปเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สะพานมอญแล้ว ตอนกลางคืนสวยมาก
ใช่ค่ะตอนนี้อันนี้ไปดูพระจันทร์
กลางคืนสวยมากนะคะ
จันทร์สวย
ดูบรรยากาศ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านชาวมอญนะคะ ที่เขาอยู่จะใช้สะพานนี้ในการสัญจรข้ามไป ไปเดินค่ะ ดูบรรยากาศริมน้ำยามค่ำคืน
อันนี้ก็จะเป็นผู้เฝ้ายามนะครับ ของสะพานมอญ
อันนี้พนักงานต้อนรับ อย่างเป็นทางการอะไรนะ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
มะเงยเอา อะไรนะพูดว่าอะไรนะนุ้ย
มะเงาเอ่ย มะเอาเงย
มะเอาเงย
ใช่บ้างพี่ตั้ม
อะไร
มะเงยเอา
มะเงย
มะเงา
อืม
เอา
เอ่ย
มิงกะลาบากันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะ ไป ไหนอะ
มาใส่บาตรกันที่นี่ค่ะ
ไปใส่บาตรตอนเช้า7 โมง
พี่ทราบประวัติหรือยังคะ
อะไรนะคะ
ทราบประวัติสะพานหรือยัง
ซาลาเปาอะไรนะ
ทราบประวัติขอแนะนำตัวชื่อก่อนสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเปรี้ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดาวค่ะ
อ่ะ ต่อเลยค่ะ
ค่ะก็สะพานไม้นี่เมื่อก่อนค่ะจะมีสองสัญชาติค่ะมีมอญมีไทยกะเหรี่ยงค่ะ
ส่วนฝั่งงานช่วงเช้ามีของตักบาตรค่ะ พระมา6:45ถึง7 โมงค่ะ ส่วนฝั่งท้ายนะคะ ช่วงเสาร์นี้ค่ะจะมีถนนคนเดินค่ะ ส่วนฝั่งกะเหรี่ยงช่วงวันพฤหัสมีตลาดนัดกะเหรี่ยงค่ะ
ค่ะแต่พี่เดินไปสะพานแดงนะคะจะเป็นฝั่งกะเหรี่ยงสะพานแดงมีความยาว232 เมตรชื่อสะพานไม้ศรีสวรรณคีรีค่ะที่เห็นสวนลังค่ะ
ที่เห็นสวนรังค่ะสีน้ำตาลด้านนั้นจะไม่ใช่รีสอร์ทแต่จะเป็นจุดชมวิวของเทศบาลค่ะ
สีชมพูผมจริงผมปลอมมาพี่
ช่วงปีใหม่เทศบาลเทศกาลเต็นท์นอนฟรีเองบ้างที่นั่นเป็นของ
ผมจริงค่ะ ผมจริง
มากเลยอะ
เองค่ะ เปรี้ยว ฮะแม่น้ำสองสาย
ค่ะที่นี่จะเป็นแม่น้ำสามสายสายแรกทรงการเรือค่ะทรงการเรือไหลผ่านใต้สะพานปูนค่ะสายสองบีคีค่ะบีคิวหลังเจดีย์สีชมพูน้ำนุ่นหมดเลยสายสามลำตีค่ะแม่น้ำสามสายนี้ค่ะได้ไปตกที่
ไหนสายที่สามคือไหน
อันนี้ค่ะ
อ๋ออันนู้น
สายสามไม่อยู่พุทธมณฑลเหรอ
สามสันนี้ได้ไปจบหน้าวัดกาบทกาจมนะก็เลยตั้งชื่อแม่น้ำสามประสบรีสอร์ทส้มหมดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะพี่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม ให้มีพวกหนูสองคนจบ
พรขอจบอธิบายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้โหมันดีจริงๆเลย
ครับ อันนี้กดไปแล้ว
เอาให้เห็นน้อง
เยอะ
หนูไม่เต้นหนูกระโดดอย่างนี้
เมื่อกี้เต้นแบบเมื่อกี้สวย
จิกกี้จิกกี้แบบ
เออนี่
พี่เป็นนั่ง
ไปฝั่งไทยอยู่เต้นยังไงสอนหน่อยสิ
จิกกี้จิก กี้แบบจิกกี้มาจิกกี้แบบมันจะใจร้อง
ทำยังไง
จิกกี้จิกกี้
เก่ง
ไม่ดู
เหมือนจะได้ฟัง
เอ้ยเอาไปหลังอ๋อไม่พอ
โอ้ยพายเรือด้วยเนาะ
โอ้ยเหนื่อยมาก
เออเหนื่อยแล้ว
มา
หนูนอนอยู่ตรงนี้แหละ
อ้าวพี่น้องดาว
อะไร ไม่เลือกเลย
พี่ลูกหัวใจได้ไหม
ไม่เอาเอาดอกไม้ดีกว่า
เอาดอกไม้งั้นหนูถ่าย
เออก็ทาไป
ดูใกล้ๆอ๋อเขามันเป็นปั๊ม
เอาอันไหนดีอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
มีไดโนเสาร์ไหม
หัวใจแตก
พี่เขาอยากได้ไดโนเสาร์
ไม่มี ไดโนเสาร์พี่นี่ชอบไดโนเสาร์เหมือนน้องหนูเลย
อืม
โอเคก็ได้
จระเข้ก็ไม่มี
โอ้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มี
อ้าวนอนเลย
อืม
เฮ้ยอย่าเหยียบทับเด้อ
เออ อย่าอะไรนะ
อย่าเหยียบทับเด้อ
อย่าเดี๋ยวทับเด้อ เอาดอกใหญ่ๆอ่ะหน้าพี่ใหญ่ต้องเอาดอกใหญ่ๆเอาดอก
เอาดอกใหญ่ๆก็เอาดอกใหญ่ๆแบบนี้สิเอาแบบนี้สิ
เอานี้เอานี้ อันไหนสวยอันไหนสวย
นี้
อันนี้ไม่สวยเหรอ
นี่สวย นี่ทำให้เอาของมันไม่
เอาสวยๆนะไม่สวย
มันไม่ค่อยติดอ่ะพี่มันไม่มีน้ำอ่ะ
โอ้ย
ทำไมมันไม่มีน้ำอ่ะ
เอาจะรู้ไหมล่ะเนี่ย
มีน้ำเปล่าไหม
<laughs> เอ้ยพี่เขาขาดสเลดมา สวยยัง
ลองดูดิสวยแล้ว
แน่ใจ
เฮ้ยแต่มันมีสี่เหลี่ยมอยู่อ่ะ
น่ะเอาออกเลยสี่เหลี่ยมนะ
นี่
ไปเกาเท้ามาปะเนี่ยมือ
ไม่ได้กล่าว
เห็นอยู่เมื่อกี้บอกไปเกา
แล้วหนูไปทาแอลกอฮอล์แล้วดู
อ๋อ
ทานแอลกอฮอล์แล้ว
เป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนกันแล้ว
อ๋อ
อุ้ยสวยอะเพชรกับเพชร
อืมอืมอืม
นี่ อยากได้อะสิ
มันนุ่มดี
มันนุ่มดี
นุ่มแต่มันไม่มีปุ๋ยอะ ปุ๋ยขนอะทำไมมันไม่มีขนอะมันไม่มีขน
ปุยปุย ขนตาเหรอ ขนอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอะ อันนี้อะไร
อะไร
มันหมาเหรอ
หมา
หมาไม่ใช่เหรอ
เออหมาอยู่บนหัวเนี่ย
สวยอะน่ารัก เฮ้ยอันนี้ก็หมา